ครับผมตัวนี้ก็เป็นชุดมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับกับปั๊มชักนะครับตัวนี้คือรดน้ำเลยนะครับรดน้ำนะครับแต่ว่าต่อ ท่อเล็กนะครับทำให้ ระบบเดินเบานะครับผมระบบเดินเบาต่อท่อเล็กมากนะครับ เดี๋ยวต้องได้ซื้อสายยางมาใส่ใหม่นะครับ
ใจมัน
ครับ
อันสายางมันน้อย
ตัวนี้ก็
มันแพ้ไหน
เป็นแผงนะครับ450 วัตต์นะครับเป็น hard cell นะครับเป็นแผงโพลีนะครับเป็นแผงโพลี นะครับก็ถือว่าเริ่มทำงานแต่เช้านะครับ ผม
ซื้อมาให้ปุ๊กับปุ๊
ครับอันนี้ก็เป็นน้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับจากปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับที่ติดตั้งเมื่อวานนี้นะครับก็คราวนี้ก็ได้รดน้ำ ทั้งวันนะครับคราวนี้ได้รดน้ำทั้งวันนะครับทำให้ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับเพราะว่าพลังงานจากแสงแดดนะครับผม นี่ก็คราวนี้ก็มาปลูกผักครึ่งไร่นะครับรอดูกันว่าครับ จะใช้ นานขนาดไหนนะครับน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมีทั้งวันแล้วคราวนี้ก็สนุกปลูกนะครับ สนุกปลูกนะครับ เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่านะครับ เริ่มทำงานนะครับเริ่มทำงานนะครับ จากแต่ก่อนนะครับใช้ ปั๊มนะครับไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้มีต้นทุนนะครับในการปลูกผักก็คราวนี้ก็ถือว่า save เรื่องต้นทุน ค่าน้ำไปเลยนะครับ ทำให้ ลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับเรื่องน้ำนะครับคราวนี้ก็ ครับเหลือแต่ผักนะครับพันธุ์ผักต่างๆนะครับ เหลือเป็นต้นทุนพันธุ์ผักนะครับเมล็ดผักนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับเรื่องระบบน้ำนะครับคราวนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ